วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยที่สามนะคะ หน่วยที่สามชื่อว่าการใช้ซอฟต์แวร์ในการทำงานนะคะ เราเรียนเรื่องโปรแกรมประมวลผลคำไปแล้วนะคะ ซึ่งมีทั้งหมดสามโปรแกรมด้วยกันที่คุณครูแนะนำนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือ Microsoft Word ที่เรานิยมใช้ในการสร้างงานเอกสารนะคะ ทีนี้ครูสอนแค่ขั้นพื้นฐานไปแล้ว ในวันนี้นะคะ คุณครูจะสอนโปรแกรมถัดไปนะคะ ก็คือซอฟต์แวร์โปรแกรมกราฟิกนะคะ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง คุณครูจะสอนแค่โปรแกรม Paint นะคะ เป็นโปรแกรมกราฟิกสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ส่วนถ้านักเรียนโตขึ้นมากกว่านี้ นักเรียนก็จะเจอกับโปรแกรมกราฟิกที่ซับซ้อนมากกว่านี้นะคะ ไม่ใช่ว่าโปรแกรมกราฟิกจะมีแค่โปรแกรม Paint โปรแกรมเดียวนะคะ มาดูหน้าตาของโปรแกรมกราฟิกกันก่อนนะคะ ในที่นี้คือโปรแกรม Paint หน้าตาของมันก็จะมีเครื่องมือวาดรูปนะคะ มีเครื่องมือไม่มากเท่าไหร่นะคะ มีเมนูอยู่ด้วยกันแค่สองเมนู เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตการวาดรูป รูปร่างสี่เหลี่ยม เรขาคณิตง่ายๆนะคะ แล้วก็ทำการบันทึกภาพให้นักเรียนเห็นว่าไฟล์ที่สร้างจากโปรแกรม Paint นะคะ จะมีนามสกุลเป็นอะไรได้บ้างนะคะะโปรแกรมกราฟิกเป็นโปรแกรมวาดภาพที่ได้รับความนิยม ซึ่งมีเครื่องมือในการวาดภาพระบายสีแล้วก็จัดการกับภาพมากมายนะคะ หนึ่งในนั้นครูใช้โปรแกรมนี้ในการตรวจงานให้นักเรียนด้วยนะคะมาดูคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ คอมพิวเตอร์สมัยใหม่นะคะ การวาดภาพโดยใช้อุปกรณ์ที่เป็นเมาส์เนี่ยจะค่อนข้างควบคุมยากมากนะคะ ถ้านักเรียนคนใดที่เคยเรียนกับคุณครูแล้วครูให้วาดรูปเนี่ย นักเรียนจะต้องควบคุมเมาส์แล้วก็วาดรูปให้ได้ดั่งใจให้ได้ แต่ทีเนี้ยในยุคปัจจุบันนะคะ ก็มีเครื่องมือที่อำนวยความสะดวกทำให้เราวาดรูปได้รวดเร็วสะดวก แล้วก็ไม่เมื่อยนิ้วด้วยในการคลิกเมาส์ค้างไว้นะคะ ก็คืออุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับเมาส์ปากกานะคะ เพราะฉะนั้นเมาส์ไม่ได้มีรูปร่างที่นักเรียนรู้จักเท่านั้น คำว่าเมาส์ปากกาก็เรียกได้ว่าเป็นเมาส์เป็นอุปกรณ์รับข้อมูลเข้าเหมือนกันกับเมาส์ที่เราคลิกซ้าย คลิกขวาที่ใช้ในการวาดรูปนะคะ นี่คืออุปกรณ์เมาส์ปากกาก็จะมีลักษณะแบบนี้ แต่ปัจจุบันนี้นะคะ เครื่องคอมพิวเตอร์บางเครื่องสามารถทัชสกรีนที่หน้าจอได้เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกซื้อคอมพิวเตอร์เนี่ยให้มีคุณสมบัติแบบนั้นไหม หรือถ้าเราไม่จำเป็นจะต้องใช้สำหรับทำกราฟิกวาดรูปเราก็ไม่ต้องซื้อเครื่องคอมที่สามารถทัชสกรีนหน้าจอได้ คำว่าทัชสกรีนหน้าจอก็คือสามารถสั่งงานผ่านหน้าจอเลยเหมือนโทรศัพท์มือถือนั่นแหละ แต่ทีนี้คอมพิวเตอร์นะคะ ปัจจุบันนี้ยัง ยังไม่ได้เห็นว่าทุกคนเนี่ยมีคอมพิวเตอร์ที่สามารถทัชสกรีนได้ก็ยังสั่งงานผ่านเมาส์กันอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้คอมพิวเตอร์ที่ทัชสกรีนได้ ราคาก็จะแพงมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ อ่ะทีนี้มาดู ถ้าเกิดว่าคอมพิวเตอร์ของเราไม่สามารถทัชสกรีนหน้าจอได้ ไม่สามารถควบคุมโดยตรงผ่านหน้าจอได้ เราก็ซื้ออุปกรณ์แยกมานะคะ อย่างตอนนี้คุณครูมีการตรวจงานเยอะมาก เพราะว่าคุณครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ด้วยนะคะ คุณครูก็จะซื้ออุปกรณ์ตัวนี้แยกออกมา มีปากกานะคะ แล้วก็เปิดงาน แล้วก็ ขีดถูกเช็คงาน ใครผิดก็กาผิดจากตรงนี้ง่ายๆเลย เพราะว่าคุณครูคอมพิวเตอร์ของคุณครูไม่ใช่คอมพิวเตอร์ที่สามารถเขียนใส่หน้าจอได้นั่นเองนะคะ มาดูกิจกรรมในวันนี้นะคะ กิจกรรมที่สอง มีชื่อว่าภาพตัวต่อของฉันนะคะ ซึ่งในโปรแกรม Paint เนี่ย เดี๋ยวนักเรียนจะเห็นว่ามีรูปทรงเรขาคณิตอะไรบ้าง แล้วเอารูปทรงเรขาคณิตมาต่อเป็นรูปร่างอะไรได้บ้างนะคะ แต่คุณครูยังไม่สอนละเอียดนะคะ ในชั่วโมงนี้คุณครูจะสอนแค่พื้นฐานไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ครูจะพาสร้างรูปนี้โดยใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ อ่ามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นถ้านักเรียนกลัวจำขั้นตอนที่คุณครูจะสอนไม่ได้นะคะ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือวิชาครูหน้า เจ็ดสิบแปด ไปพร้อมๆกันได้นะคะ ถ้าใครอยากจะทำพร้อมครูเลย ดูคลิปของครูแล้วอยากจะทำให้กดสต็อปไว้ก่อน แล้วก็ไปหยิบหนังสือมานะคะ หรือใครคิดว่าเดี๋ยวขอดูคุณครูทำก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าคลิปการสอนของคุณครูเนี่ย นักเรียนสามารถดูกี่รอบก็ได้นะคะ กลับมาดูกี่รอบก็ได้ อ่ะ คราวนี้คุณครูขอแนะนำว่า โปรแกรมกราฟิกที่ชื่อว่า Paint มันจะมีอยู่ในเครื่องที่เป็นระบบของ Windows นะคะ ใครพ่อแม่ของใครที่มีคอมพิวเตอร์ที่เป็นยี่ห้อของ Apple นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ติดตั้งเป็นระบบ Windows เนี่ย คนนั้นจะไม่มีโปรแกรม Paint อยู่ในเครื่องนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ อ่ะแต่สำหรับใครที่มีโปรแกรม Paint อยู่ในเครื่อง ที่มันเป็นระบบปฏิบัติการที่ชื่อว่า Windows นะคะ ไม่ว่าจะ Windows เวอร์ชันอะไรก็ตาม ของครูจะเป็น Windows สิบ นะคะ ก่อนอื่นเลยให้นักเรียนคลิกที่ ปุ่ม Start อ่าคลิกที่ปุ่ม Start นะคะ แล้วโปรแกรม Paint จะอยู่ในหมวดของ Windows Accessory นะคะ ให้นักเรียนจำคำว่า Accessory ให้นักเรียนหาที่เป็นไอคอนอขอโทษนะคะ ให้นักเรียนหาที่เป็นโฟลเดอร์สีเหลืองนะคะ เลื่อนนะคะ ครูเลื่อนไปเรื่อยๆจนเจอ Windows Accessory เห็นไหมคะ ถ้าเครื่องใครที่เป็นเวอร์ชั่นต่ำกว่านี้ อาจจะไม่มีคำว่า Windows นำหน้านะคะ V W I N D O W S Windows นะคะ อาจจะมีแค่คำว่า Accessory ตัวนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้น นักเรียนดูดีๆ ว่ามีคำว่า Accessory อยู่ตรงไหน แล้วเป็นโฟลเดอร์สีเหลืองแบบนี้ด้วย มันจะมีลูกศรเล็กๆชี้ให้เราเลือกนะคะอ่านักเรียนคลิกเข้าไปเลย พอคลิกเข้ามาแล้วนักเรียนจะเจอจำได้ไหมคะ ว่าเรามีโปรแกรม Notepad ที่เราเรียนโปรแกรมประมวลคำอยู่ใน Accessory ด้วย และมี WordPad อ่าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ที่เราเรียนเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ อันนี้คืออยู่ในหมวดของโปรแกรมประมวลคำ นะคะสองตัวนี้ แต่ทีนี้คุณครูจะสอนโปรแกรมกราฟิก อยู่ในหมวด Accessory เหมือนกันนะคะอ่าก็คือโปรแกรม Paint คลิกเข้าไปเลยค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนักเรียนจะเห็นเครื่องมือเห็นหน้าตาของโปรแกรม Paint ซึ่งจะยังไม่มีอะไรซับซ้อนมากเหมือนโปรแกรมมืออาชีพที่เขาทำงานกันนะคะ อ่ะมาดูเมนูก่อน เมนูแรกก็คือเมนู Home นะคะ เมนูหน้าหลัก เมนูที่สองคือเมนู View ก็คือมุมมองค่ะ เพิ่มลดขยายเพื่อจะดูภาพที่เราวาดให้ชัดเจนขึ้น หรือจะปรับเป็นว่าให้มี ruler นะคะ ให้มีไม้บรรทัดบอกตำแหน่งในการวาดของเรา ให้มี grid line นะคะ เป็นช่องเพื่อให้เราวาดรูปได้ละเอียดมากขึ้น และแม่นยำมากขึ้นนะคะ แต่คุณครูจะยกเลิก grid line ไปนะคะ แล้วก็ ruler จะให้มีไว้ก็ได้ค่ะ อ่ะทีนี้นักเรียนก็ไปที่เมนู Home หน้าหลักนะคะ เมนูหน้าหลัก แล้วนักเรียนก็ดูหนังสือตามคุณครูก็ได้นะคะ หน้า แปดสิบ เป็นการอธิบายแถบเครื่องมือนะคะ อันแรกเลยคุณครูจะอธิบายเครื่องมือตัวนี้ Tool ก็คือเครื่องมือนะคะ มีเหมือนอุปกรณ์การเรียนเราเลยนะคะ มีดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัดมีอยู่แล้วตรงนี้ที่เราไปตั้งค่าไว้ใช่ไหมคะ และก็มีตัว A ที่สามารถคลิกแล้วก็มาพิมพ์ชื่อพิมพ์ข้อความได้นะคะ แล้วก็มีถังเทสี มีหลอดดูดสี มีแว่นขยาย อ่ะ อันนี้คือการพลิกภาพนะคะ สามารถลองเล่นได้ไม่เสียหายอะไรนะคะ สำหรับคนที่มีโปรแกรม แล้วที่สำคัญคือมีเชฟนะคะ ก็คือรูปร่างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวงกลม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม หรือรูปร่างอิสระนะคะ มีเส้นตรงเส้นโค้ง แล้วก็มีรูปอื่นๆอีก ขึ้นอยู่กับว่านักเรียนอยากวาดรูปอะไร แล้วรูปไหนที่เหมาะสมจะเอาไปใช้งานนะคะ นักเรียนก็สามารถเลือกไปได้เลย แล้วก็มีขนาดของเส้นที่เราจะเลือกด้วยนะคะ ว่าจะเอาเส้นขนาดเท่าไหร่ และมีสีต่างๆที่เตรียมไว้ให้แล้ว ถ้าไม่พอใจก็มาคลิกที่ Edit Color นะคะ ก็มาเลือกสีหรือคลิกสีที่เราต้องการแล้วปรับ ปรับเอานะคะ นี่คือตัวอย่างสีที่เราเห็นไหมคะ คลิกเลือก อ่า แล้วมันก็จะมาโผล่ตรงนี้นะคะ เช่น โอเค จะเอาสีนี้นะ อ่า มันก็จะโผล่เพิ่มขึ้นมาตรงนี้ เดี๋ยวอันนี้ครูยังไม่ลงรายละเอียดนะคะ อ่า มาเริ่มกันเลย ดูจากหน้า แปดสิบ ก่อนอื่น คุณครูจะทำตามหนังสือเป๊ะเลยก็แล้วกันนะคะ เพื่อไม่ให้นักเรียนสับสน นักเรียนจะได้แบบ อ้าว ทำไมครูทำไม่เหมือนหนังสือนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นให้เลือกสีแดงนะคะ แล้วก็ให้เลือกสี่เหลี่ยม อ่า พอเลือกสีแดงเสร็จแล้วเลือกสี่เหลี่ยม แล้วมาดูขนาดเส้นค่ะ อ๋อ เขาเลือกไว้ให้เราคือขนาดที่สามนะคะ ไม่ใช่ขนาดใหญ่สุดนะ ขนาดที่สาม ทีนี้ลองมาวาดดูค่ะ อ่า บางคนเนี่ยมือไม่นิ่ง วาดแล้วหลุด วาดแล้วมือหลุดออกจากเมาส์ทำให้วาดรูปไม่เสร็จ บางทีวาดได้เล็กนิดเดียวแล้วก็มือหลุดออกมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการลากเมาส์นะคะ ให้นักเรียนเริ่มลาก แล้วก็ให้มือนิ่งๆนะคะ อ่า ลากออกมา แบบนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนรู้สึกว่าตัวเองทำพลาดนะคะ ทำพลาดบ่อยๆ ให้นักเรียนหาลูกศรย้อนกลับนะคะ เป็นลูกศรสีฟ้าชี้ไปทางซ้าย คลิกหนึ่งครั้งมันจะย้อนกลับให้เรา เวลาเราทำผิดพลาดปุ๊บให้เราคลิกย้อนกลับเลยนะคะ อ่ะทีนี้เอาใหม่ เนื่องจากรูปที่เราจะต้องวาดไม่ใช่สี่เหลี่ยมผืนผ้า เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส คือมีด้านทั้งสี่ด้านเท่ากัน อ่าเพราะฉะนั้นคุณครูจะกะเอาก่อนนะคะ อ่าสี่เหลี่ยมจัตุรัส ถ้าใครไม่อยากกะนักเรียนต้องกดชิปที่แป้นพิมพ์นะคะ แล้วมันจะล็อกเอาไว้ได้เลย แต่ทีนี้นักเรียนยังไม่ต้องกดชิปก็ได้ ให้กะเอาด้วยสายตาเราอ่าคิดว่าอันนี้ได้แล้วใช่ไหม ก็ปล่อยเมาส์นะคะ ต่อไปหน้า แปดสิบเอ็ด นะคะ สองจุดห้า นะ ก็คือไปเลือกเส้นตรงสี อ่ะ มีสีแดงไว้อยู่แล้วเนาะ ไปเลือกเส้นตรงค่ะ ไปดูขนาดเส้นหน่อย เขาเลือกเส้นเดิมให้ใช่ไหม เส้นมันจะได้ตรงกันเนาะ คราวนี้ก็ลากจากทะแยงนะคะ จากบนลงมาข้างล่างนะคะ อ่า ถ้าเป๊ะแล้วให้ปล่อยเมาส์แบบนี้นะคะ อีกทีนึงนะคะ สองจุดหก เขาให้ลากจากอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อ่า เพื่อแบ่งรูปเป็นสี่รูปนะคะ มีทั้งหมดสี่รูป ต่อไปนักเรียนก็เปิดมาหน้า แปดสิบสอง หน้า แปดสิบสอง เป็นการลงสีนะคะ นักเรียนจะลงแตกต่างจากหนังสือก็ได้นะคะ อ่า แต่คุณครูจะขอลงตามหนังสือก็คือ สองจุดเจ็ด นะคะ หมายเลขสอง หมายเลขหนึ่งให้ไปเลือกสีก่อน อ่า หมายเลขหนึ่งเลือกสีส้มนะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนที่สองให้คลิกที่ถังเทสี แล้วก็มาเลือกเทสีค่ะ อ่า แบบนี้นะคะ ทีนี้ สองจุดแปด ก็ให้นักเรียนลงสีตามใจชอบได้เลย แต่คุณครูจะลงตามภาพนะคะ คุณครูก็เลือกสีฟ้าอ่อนตรงนี้ สีฟ้าเข้มตรงนี้ อ่ะ สีน้ำเงินไปเลยแล้วกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นสีเหลืองก็แล้วกัน แบบนี้นะคะ อ่า ทีนี้สมมุติว่าชิ้นนี้คุณครูให้ทำงานแค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องบันทึกงานทุกครั้งที่ทำงานเสร็จ เพื่อไม่ให้งานเราหาย หรือการทำงานแต่ละครั้งนักเรียนอาจจะทำไม่เสร็จแต่หมดเวลาก่อน เหมือนครั้งที่แล้วที่คุณครูเคยสอนไว้ นักเรียนก็ต้องบันทึกไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้ามาวาดรูปอื่นๆเพิ่มได้ โดยไม่ต้องวาดรูปนี้ใหม่นะคะ วิธีการบันทึกครูจะสอนวิธีง่ายที่สุดเลย คือคลิกกากบาทเหมือนเราจะปิดโปรแกรมทิ้งนั่นแหละค่ะนะคะ คลิกกากบาท แล้วโปรแกรมจะถามเราเองค่ะว่าเราอยากบันทึกงานไหม อ่า ทีนี้ถ้าเป็น ถ้าตอบอันแรก save S A V E save แปลว่าบันทึก ถ้าตอบว่า don't save แปลว่าไม่บันทึก ปิดทิ้งไปเลยไม่บันทึกนะคะ ถ้า cancel แปลว่า อ่ะ ขอยกเลิกก่อน ขอต่ออีกนิดนึงว่าต่อได้นะคะ อ่ะ แต่ทีนี้เราจะบันทึกใช่ไหมคะ อ่ะ ปิดไปเลยนะคะ ปิดกากบาท แล้วถ้าจะบันทึกต้องคลิกคำว่า save ตัวนี้นะคะ save อ่า เห็นไหมคะ ก็จะมีกล่องข้อความขึ้นมาว่าเราจะเซฟเนี่ย เราจะตั้งชื่อว่าอะไรนะคะ อ่ะ เพราะว่าอันแรกที่เขากำหนดให้คือคำว่า untitled untitled มัน มันคือยังไม่มีชื่อค่ะ นักเรียนต้องตั้งชื่อ อ่า ในที่นี้ในหนังสือเขาให้ตั้งชื่ออะไรนะ ในหนังสือครูไม่ได้ทำตามวิธี สองจุดเก้า นะคะ นักเรียนจะดูวิธีการบันทึกตามข้อ สองจุดเก้า ในหน้า แปดสิบสาม ก็ได้นะคะ แต่คุณครูจะสอนบันทึกแบบสะดวกรวดเร็วง่ายๆเลยนะคะ ให้นักเรียนดูที่ สองจุดสิบ นะคะ หน้า แปดสิบสี่ เขาบันทึกคำว่า pic หนึ่ง P I C นะคะ อ่ะ ขอโทษ เปลี่ยนภาษาก่อน P I C นะคะ แล้วก็หมายเลขหนึ่งแบบนี้ ใครจำไม่ได้ว่าเปลี่ยนภาษาตรงไหนนะคะ ให้ไปคลิกที่ด้านล่างของจอภาพนะคะ จะมีภาษาให้เราเลือกนะคะ ให้เลือกเป็นภาษาอังกฤษ พ-พิมพ์ชื่อเป็นภาษาไทยได้ไหม ได้ค่ะ พิมพ์ชื่อเป็นภาษาไทยก็ได้ ไม่ได้ห้าม แต่คุณครูจะพิมพ์ตามหนังสือ ก็เลยพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ อ่า ขั้นตอนต่อไปเมื่อได้ชื่อแล้วว่า พิกหนึ่ง ทีนี้ให้มาดูว่านามสกุลของมัน นามสกุลของมันเนี่ย เราบันทึกเป็นชนิดอะไรนะคะ ในที่นี้โปรแกรมกำหนดให้ว่าเป็นนามสกุล พี เอ็น จี นะคะ ถามว่ารูปภาพเนี่ยที่สร้างขึ้นมาจากโปรแกรม Paint เนี่ย บันทึกเป็นนามสกุล พี เอ็น จี ได้เท่านั้นหรือไม่ คำตอบคือไม่นะคะ นักเรียนลองคลิก อ่า มันจะมีนามสกุลให้เลือกเยอะเลย นามสกุล JPEG ก็ได้ นามสกุล GIF ก็ได้ อ่า แต่ทีนี้ เอ่อ โปรแกรมเลือกให้ เลือกให้ไว้เป็น พี เอ็น จี นะคะ ระหว่าง JPEG กับ พี เอ็น จี ค่อนข้างจะเป็นนามสกุลที่คุ้นเคย แต่ แต่ พี เอ็น จี จะมีความละเอียดมากกว่านะคะ มากกว่า JPEG เพราะฉะนั้นคุณครูขอเลือกเป็น พี เอ็น จี ตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ ตามที่โปรแกรมกำหนดให้ ข้อนี้ครูอาจจะเอาไปออกข้อสอบนะคะ เด็กๆ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนรู้ไว้เลยนะคะว่า เวลาคุณครูพาเรียนแต่ละโปรแกรม อย่างเช่นโปรแกรมนี้ใช่ไหมคะ โปรแกรมประมวลคำที่ชื่อว่า Microsoft Word มันจะมีนามสกุลที่ครูเคยสอนไปก็คือ docx นะคะ docx หรือ doc นะคะ ถ้าเป็นโปรแกรม PowerPoint ที่คุณครูหลายๆคนใช้สอนนักเรียนก็จะเป็นอีกนามสกุลหนึ่งนะคะ นักเรียนต้องสังเกตเอาอ่าเดี๋ยวโปรแกรมถัดไปโปรแกรมแรกครูสอนอันนี้ใช่ไหมคะ และวันนี้ครูสอนโปรแกรม Paint ใช่ไหมคะ แล้วถัดไปคุณครูจะสอนโปรแกรม PowerPoint นะคะอ่ะในเมื่อได้ชื่อและรู้นามสกุลเราเราเลือกนามสกุลแล้วเรียบร้อย ก็กดเซฟได้เลย แต่ก่อนกดเซฟอย่าลืมนะคะ ให้ไปสังเกตว่า เอ๊ะ แล้วเราเซฟไว้ที่ไหน สังเกตตรงไหนได้บ้าง หนึ่ง สังเกตตรงนี้ก็ได้นะคะ มันจะขึ้นแถบสีเทาๆตรงไหน แสดงว่าเราบันทึกตรงนั้น หรือเพื่อความชัวร์ให้สังเกตด้านบนนี้นะคะ มันสั่งมันบันทึกไว้ที่ดาวน์โหลด ให้ดูตัวตัวหลังสุดนะคะ มันบันทึกไว้ที่ดาวน์โหลด เราจะเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะเปลี่ยนเป็นให้บันทึกไว้ที่หน้าจอนะคะ หน้าจอก็คือ desktop อ่าให้นักเรียนรู้ไว้นะคะว่าหน้าจอคือ desktop คำว่า desk ภาษาอังกฤษก็คือโต๊ะนะคะ desktop อ่าครูเลือกที่จะบันทึกที่ desktop แล้วนักเรียนก็ดูข้างบนค่ะ มันก็จะเปลี่ยนเป็น desktop ให้เราอ่าแล้วถ้าครูบันทึกที่ picture ล่ะ ข้างบนก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า picture ให้เรา แค่นี้เองนะคะ ครูเปลี่ยนเป็น desktop เพราะครูจะให้นักเรียนเห็นว่า pic หนึ่งมันไปอยู่ที่หน้าจอครูเลยนะคะ กด save ละค่ะ เรียบร้อยแล้วกด save อ่าเห็นไหมคะ มันโผล่มาทันตาเลย ไม่รู้ว่าใครมองทันหรือเปล่า จากเดิมที่ไม่มีก็มีขึ้นมาและโชว์ตัวอย่างรูปให้เราเห็นแวบๆด้วย เห็นไหมคะ ถ้านักเรียนอยากเปิดอีกวันหนึ่งครูสอนวิชาคอมพิวเตอร์ แล้วคุณครูให้เปิดงานเก่า และนักเรียนก็บันทึกไว้ที่หน้าจอแบบนี้ นักเรียนก็ดับเบิลคลิกมาได้เลยนะคะ ก็เรียกโปรแกรมอ่านะคะแต่ถ้าดับเบิลคลิกเนี่ย เนื่องจากว่าเราเซฟเป็น พี เอ็น จี เราจะมาวาดเพิ่มเติมในนี้ไม่ได้นะคะ ถ้าอยากจะวาดเพิ่มเติมต่อเติมจากงานเก่า นักเรียนต้องเปิดโปรแกรม Paint ก่อนอ่ะไปหาโปรแกรม Paint เหมือนเดิมยังจำได้ไหมคะอ่า Accessory นะคะ แล้วก็เลือก Paint แล้วก็ไปที่ไฟล์เลือกคำว่า Open ทุกคนรู้คำว่า Open แปลว่าอะไรนะคะ Open แล้วก็ไปเปิดงานที่เราเซฟไว้ อ่ะอ่ะมาแล้วนะคะ ก็คืออันนี้ ถ้าเราถ้ามันไม่ขึ้นเหมือนครูแบบนี้ให้นักเรียนไป ไปคลิกที่คำว่า desktop เพราะเราเพราะว่าเราเก็บไว้ที่ desktop แต่ถ้านักเรียนไปคลิกที่ picture นักเรียนหางานตัวเองไม่เจอแน่นอนนะคะ นักเรียนต้องไปคลิกที่ที่เราเก็บไว้ก็คือ desktop คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ Open นะคะ ก็จะได้งานกลับมา แล้วนักเรียนก็สามารถทำงานต่อเติมได้นะคะ อ่ะสำหรับโปรแกรม Paint คุณครูจะขอแนะนำไว้เท่านี้ แต่เป็นการแนะนำที่เริ่มเปิดโปรแกรมจนใช้เครื่องมือนิดหน่อยแล้วก็จนบันทึกงาน และสามารถเปิดงานมาแก้ไขเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ ถ้านักเรียนจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้เปิดดูซ้ำๆกี่ครั้งก็ได้ค่ะ เปิดดูสิบครั้งครูก็ไม่ว่านะคะ เพื่อให้นักเรียนได้มีความรู้นะคะสำคัญกว่าการที่นักเรียนจะทำคะแนนได้ แต่นักเรียนไม่สามารถเข้าใจในสิ่งที่คุณครูสอนเลย มันก็ไม่มีประโยชน์เลยนะคะ กับคะแนนที่นักเรียนทำได้นะคะอ่ะ สำหรับงานที่อยู่ในหนังสือคุณครูจะไม่ได้ให้ไว้นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องถ่ายรูปใดๆจากหนังสือส่งครูนะคะ นักเรียนจะต้องเดี๋ยวครูขอปิดไปเลยนะคะ นักเรียนจะต้องไป ทำแบบฝึกหัดห้าข้อแบบทดสอบห้าข้อที่คุณครูแนบไปในลิงก์ ที่นักเรียนจะได้เรียนนะคะ อ่ะสำหรับการสาธิตโปรแกรมคุณครูขอปิดไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมครูจะมาเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งนะคะ